โอ้นี่ไงกลุ่มเราโอ้ทำไมมันดูแปลกตาแท้วะโอ้ยมันแปลกตานะ บรรยากาศดีไหม โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผม มาในนามร้อยสิบนะฮะวิวแปลกๆตาหน่อย วันนี้พาชมบรรยากาศอ่าบ้านไผ่นะฮะ วันนี้เราเดินทางมาบ้านไผ่กันเออ ได้ข่าวว่าเด็กๆเขาเด็กแก๊งเขารวมกลุ่มกันอยู่ชลประทานบ้านไผ่นะฮะ ปิดหมวกก่อนเดี๋ยวพูดไม่ได้ยินอ้าโอ้ยร่างกายกำยำแน่ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะ เดี๋ยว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 มองไม่เห็นรถหลังโอเค เป็นครั้งแรกที่กูขับเวฟ อ่ามาไกลขนาดนี้ <laughs> ไกลสุดก็มาบ้านไผ่แต่อันนี้มันออกนอกบ้านไผ่มาอีกนะ <laughs> โอ้ทะเลไป สวนน้ำ ฝนจะตกไหมเนี่ย ขออย่างเดียวฝนจะตกนะฮะขอบรรยากาศดีๆสักวันนะ <laughs> ไอขอชี้แจงเรื่องอ่าคลิป อาร์ หก อ่าคลิปที่ลงไปล่าสุดหน่อยนะฮะ <laughs> ติดลิขสิทธิ์ฮะเออผมใส่เอฟเฟกต์ sound พื้นหลังนะ ผมใส่เสียงสากหลังไปอ่าเป็นซับภาษาอังกฤษไงเออเป็นเพลงแนวฝรั่งฝรั่ง <laughs> ชิบหายติดลิขสิทธิ์ฮะ ถ้านานมาผมลบออกก็แสดงว่านั่นแหละ <laughs> แต่คลิปนี้ก็ ยังไงล่ะคลิปนี้ผมน่าจะดันด้นด้นสดไม่ใช่ดันด้นสดเลยนะฮะ ว้าวบ้านบ้านโครงการ อ้าวงามดีแท้ โอ้ยผม มีรถไหมโอ้ยทางปลอดโปร่ง เดี๋ยวเสี่ยท็อปบอกไปรีวิว อาร์ หก นะเออ อาร์ หก เราเพิ่งซ่อมไปนะฮะไอ้ตายสิ พอดีอ่าประวัติ อาร์ หก เยอะนะ เมื่อวานเมื่อก่อนผมมาบ้านไผ่มาเห็นตั้งนะก็มาเออเอา อาร์ หก นี่แหละมาลื้อ อาร์ หก กันนี่แหละ เดี๋ยว ไปเจอตัวก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันอีกที <laughs> อ้าวเจ้าถิ่นไหมนี่ อ้าวแข่งไหมน้อง แข่งไหมแข่งกับรถแม่พี่ไหม อ๋อไปได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราก็พ่วงหลังไม่มีไฟเลี้ยวด้วยตายสิ โอ้รถไหลโอ้เต็มไปหมดเลย ให้ตายซิ โอ้โหมันแน่นไปหมดเลยเหมือนเอ่อมา ยืนมา เดินตามหลังช้างไงไม่รู้ <laughs> เขามีแต่คันใหญ่ๆนะ โอเค เราต้องรีบไปเดี๋ยวเขาบ่นว่ามาช้าอีกปรับค่าเบียร์อีก <laughs> มาช้าโดนหักไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ meeting นะฮะไม่หักกันหรอกมั้ง <laughs> อันนี้แค่มาเล่นเฉยๆขับรถเล่นกันอ้า อาหกเพิ่งซ่อมเสร็จเขาเขาดีดเขาวง อย่าขับรถเล่นไงอ้า โอ้ดูเสียงรถกูดิ ทั้งเสียงตะแกรงทั้งเสียงเครื่อง <laughs> สั่นดักเด็กดักเด็กเลย ฮ่า หันใจไม่ออก เออกระบะยังไงกระบะ ขอแซงนะ นายไม่ออกมาผมขอแซงนะ โอ้ปวดหัวว่ะ เดี๋ยวไปรีวิว อาร์ หก กันกับน้องๆในกลุ่มกันนะฮะ ไม่รู้เดี๋ยวนี้กลุ่มเยอะมากอ้าไม่รู้จะอยู่กลุ่มไหนไม่รู้จะคุยกับใคร <laughs> แต่หลักๆเลยยังไม่รู้จักใครเลยนะฮะโอ้ซาเล้ง ขอแซงได้ไหมเนี่ยแซงไปเลี้ยวก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้เลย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 โอ้เกือบเลยแล้วกู โอ้ โอ้โหเบรกแบบเหยียบทั้งตีนทั้งมือ <laughs> เฮ้ยตายสิ อืม รถคุณแม่ก็ห้าวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สัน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  เห็นเขาบอกว่าเมื่อกี้ตำรวจลงนะฮะ โอ้บรรยากาศที่ดีแท้โอ้เดี๋ยวรถกระบะพี่รถใจเย็นๆนะผมไปก่อนเออโอ้ ของแท้ตัวนี้ เขาอยู่ตรงไหนกันน่ะ เขาอยู่ตรงไหนกันวะ เรามาแบบเหมือนไม่รู้จักใครเลยอะโอ้วัยรุ่นโคตรเยอะเลย วัยรุ่นเยอะมากโอ้วัยรุ่นเต็มเลยเออเพื่อนเราอยู่ไหนโอ้มีตำรวจด้วยเกมมึงเกม <laughs> โอ้โหตำรวจ ม่อนคุบมูข่อยไปเบิดที่ตำรวจ อ๋อคุยอะไรกับสาวๆเนี่ย โอ้คุณตำรวจ โอ้นายแม่มาก เกมครับ <laughs> เกม น่าจะเกมไปหลายรายครับวันนี้ วันนี้น่าจะหลายรายเลย เรื่องเกมโอ้ตกใจหมด <laughs> ให้ตายสิ เพื่อนเราอยู่ไหนโอ้ขออนุญาตครับโอ้คนขึ้นหลายแต่ว่า โอ้อาสิบห้า อาสิบห้า หาก่อน หามองเพื่อนเราก่อนก่อนที่จะมองสาวๆโอ้ต่ำดักสาวป๊าดของแท้ตัวนี้ เออกลุ่มพี่เหลี่ยมก็ไม่มานะ สาวๆโอ้นี่ไงกลุ่มเราโอ้ทำไมมันดูแปลกตาแท้วะโอ้ยมันแปลกตานะ อะไร มันแปลกตานะ
ยกล้อเวฟหน่อยพี่
อะไรผมถ่ายคลิปอยู่
พี่ยืมโกโปรยกล้อเวฟ
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่
ซุปเปอร์
เอ้าเราต้อง
ซุปเปอร์ขึ้นได้มากรถ
ยืมคุณแม่มา
จับว่าได้เลยได้เนี่ยครับจอดเนี่ย
ต้องจอดตรงไหนวะ
พุ่นหัวแถวพุ่น เอาเอา เดี๋ยว
เฮ้ยสาวๆเยอะนะเมื่อกี้ โอ้ ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวจริงครับตัวจริงครับ
อากาศมันร้อนเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ดูครับ ขี่มาจากโนนศิลาเลยนะครับเนี่ยแวงน้อยแวงใหญ่นะครับ คันนี้ แค่เอาเรื่องเนี่ย คือมาเร็วกว่าที่อยากที่หายวะ
ก็ <laughs> นั่นแหละ
แปลกว่ะ ที่อาทิตย์หาย
ว่าจะบอกซื้อเบียร์ไว้ให้อยู่ หรอ เอาหมามาด้วยเหรอ
ตอนถ่ายหน้า
เป็นไงครับเป็นไง
ซ่อมเรียบร้อยแล้วลูกรัก
เป็นไงครับ
เฮ้ยถือไอ้ที่บอกว่าเนี่ย ถามมันมาถึงเรื่องไหน
ทำไมมันเยอะ อ๋อสาวน้อย สาวหลายสาวหลาย ต้องสาวผู้บ่าวหลายหลาย
เอาบักสีแดงทั่วมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You're not alone, I'm by your side. Don't you know, don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. No matter what, I'll make it right. Don't you know, don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. I'm not an angel, I'm not a saint. I've been a cold girl full of mistakes. But when you're broken, when you're in pain, I walk through fire with you.
อ๋อ หนักเรียบร้อยชนคุณแม่จมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเห็นไหมผมถ่ายคุณอยู่นะอย่าจอดนะคุณจอดคุณเกมนะ อ้าวสาวมาอีกแล้วโอ้ยไม่กล้าจอดดอกกล้องไหลแถวนี้ แม่นเจ้าจอดเจ้าเกมคือกันเหรอครับ <laughs> กล้องไหลไม่น่าจอด